เมตตา คือความปรารถนาดีต่อผู้อื่น มีไมตรีจิตต่อคนและสัตว์ทั้งหลายทั่วหน้า จัดเป็นแหล่งเกิดแห่งความสุขอีกอย่างหนึ่ง แก่ทั้งตนเองและผู้อื่น ผู้มุ่งเจริญในธรรม พึงหมั่นเจริญอบรม เมตตาให้เกิดในใจอยู่เสมอ เพราะเมตตากรุณาเป็นที่อยู่อันประเสริฐของใจ คือพรหมวิหารธรรม ส่วนวิธีในการเจริญเมตตาพรหมวิหาร ผู้จะเจริญเมตตาพรหมวิหาร พึงอยู่ในที่สงัด แม้ไม่ได้ที่สงัด ก็เจริญเมตตาได้ แต่อาจทำได้เพียงขณิกสมาธิ คือความสงบชั่วขณะ เมื่อเตรียมตัวพร้อมแล้ว พึงพิจารณาถึงโทษของโทสะ และพิจารณาให้เห็นคุณของเมตตา ทำจิตให้อ่อนโยน แล้วแผ่เมตตาถึงตนเองก่อนว่า ขอเราจงมีความสุข ปราศจากทุกข์เถิด ทั้งนี้เพื่อเอาตนเป็นพยานว่า เรารักสุข เกลียดทุกข์ฉันใด คนอื่น สัตว์อื่น ก็รักสุข เกลียดทุกข์ฉันนั้น ต่อจากนั้นพึงแผ่เมตตา ไปถึงท่านผู้มีอุปการะคุณ เช่น มารดา บิดา ครู อาจารย์เป็นต้น แล้วแผ่ไปยังคนที่ตนรัก คนที่เฉยๆ คนที่เป็นศัตรูคู่เวรต่อกัน ในการแผ่เมตตาให้ศัตรูคู่เวรนั้น อาจจะมีอุปสรรคมาก ยากที่จะทำใจให้ละมุนละไมได้ พอนึกถึงคนเช่นนั้น ความเครียดแค้นชิงชัง จะเกิดขึ้นเสียก่อน ถ้าเป็นดังนั้น ก็ขอให้พึงปฏิบัติตามนี้ค่ะ 1. ระลึกถึงเนืองๆ ซึ่งพระโอวาทของพระศาสดา ที่ตรัสถึงโทษของความโกรธและความพยาบาท ถ้ายังไม่หาย ให้พึงปฏิบัติในข้อ 2 คือพึงระลึกถึงพระจริยาของพระศาสดา ทั้งในอดีตและปัจจุบันที่ทรงอดทนอดกลั้น ถ้ายังไม่หาย พึงทำตามข้อ 3 คือพึงระลึกถึงความสัมพันธ์กันในอดีต ระหว่างที่ท่องเที่ยว อยู่ในสังสารวัฏว่า อาจเคยเป็นมารดา บิดากันมาก่อน ถ้ายังไม่หายโกรธเกลียด พึงปฏิบัติตามข้อ 4 คือพึงระลึกถึงอานิสงส์แห่งเมตตา 11 ประการ ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ ถ้ายังไม่หาย พึงปฏิบัติตามข้อ 5 คือแยกธาตุ เช่น เราโกรธเกลียดอะไรเขา คนทุกคนเป็นประมวลแห่งดิน น้ำ ไฟ ลม เราเกลียดอะไร เกลียดน้ำหรือดิน ไฟหรือลม เป็นต้น ถ้ายังไม่หาย พึงปฏิบัติตามข้อ 6 พึงให้ของแก่เขา หรือรับของจากเขา ก็ทำให้จิตใจอ่อนโยนลงได้ เมื่อจิตใจสงบลงแล้ว พึงแผ่เมตตา ให้มีขอบเขตกว้างขวางออกไป คือทำใจให้สม่ำเสมอ ในคนทุกจำพวก คือตัวเราเอง คนที่เรารัก คนที่เฉยๆ และคนที่เป็นศัตรูคู่เวรกัน ท่านเรียกเมตตาชนิดนี้ว่า เมตตาสีมสัมเพศ แปลว่า ทำลายแดน ไม่มีเขตแดน มีเมตตาเสมอกันในคนทั้งปวง จิตอย่างนี้เป็นจิตที่ไม่มีเขตแดน มีเมตตาเสมอกันในคนทั้งปวง จิตอย่างนี้เป็นจิตที่มีความสุขอย่างยิ่ง ส่วนการแผ่เมตตามีอยู่สองวิธี คือแผ่เจาะจง คือ โอทิสภรณา เช่น ออกชื่อว่า ขอให้ เอ่ยชื่อของผู้ที่เราต้องการแผ่เมตตาให้ มีความสุข อย่าได้มีเวรต่อกัน อย่าได้เบียดเบียนกัน อีกอย่างหนึ่งคือ แผ่ไม่เจาะจง อโนทิสภรณา คือแผ่รวมๆ เช่น ขอสัตว์ทั้งหลาย ขอบุคคลทั้งหลาย จงมีความสุข อย่าได้มีเวรต่อกัน อย่าได้เบียดเบียนกันเลย ดังนี้ เป็นต้น ส่วนอานิสงส์ของเมตตา ผู้เจริญเมตตา พึงระลึกถึงอานิสงส์ของเมตตาบ่อยๆ และแผ่เมตตาไปในสรรพสัตว์ ให้ระลึกถึงอานิสงส์ของเมตตา ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ แต่ผู้ที่เจริญเมตตาแล้ว จะได้อานิสงส์ 11 ประการนี้ จะต้องเป็น เมตตาเจโตวิมุตติ คำว่าเจโตวิมุตติ หมายถึงว่า เป็นอัปปนา คำว่าอัปปนา คือได้ถึงขั้นฌาน ถ้าได้เจริญเมตตา จนถึงได้ฌาน เพราะมีเมตตาเป็นอารมณ์ ก็จะได้อานิสงส์ 11 ประการครบถ้วน เต็มรูป เต็มบริบูรณ์ อานิสงส์ของเมตตา 11 ประการ ก็มีดังนี้ค่ะ 1. หลับเป็นสุข 2. ตื่นเป็นสุข 3. ไม่ฝันร้าย 4. เป็นที่รักของมนุษย์ 5. เป็นที่รักของอมนุษย์ 6. เทวดาทั้งหลายย่อมรักษา 7. ไฟก็ตาม ยาพิษก็ตาม ศาสตราวุธก็ตาม จะไม่กล้ากลาย จะไม่ทำร้าย 8. ผู้มีเมตตาจิต ย่อมเป็นสมาธิได้เร็ว 9. ผู้มีเมตตา ย่อมมีสีหน้าผ่องใส 10. ไม่หลงตาย คือทำการกิริยา 11. ถ้าไม่ได้บรรลุธรรมที่สูงขึ้นไป ก็จะได้ไปสู่พรหมโลก ถ้าเจริญเมตตาไม่ถึงฌาน เจริญเมตตาอย่างคนธรรมดา จะได้อานิสงส์เหมือนกัน แต่อานิสงส์จะเพลาลง ไม่เต็มรูป เหมือนกับว่า เรามีคุณสมบัติพร้อม ก็จะได้อานิสงส์พร้อม ถ้ามีคุณสมบัติไม่พร้อม อานิสงส์ที่ได้ ก็กระพ้องกระแพ่งหน่อย แต่ก็ได้ ตามสมควรแก่การปฏิบัติค่ะ คำแผ่เมตตาสำหรับตนเอง อะหัง สุขิโตโหมิ นิททุกโข อเวโร อัพยาปัชโฌ อนีโฆ อัตตานังปริหรามิ ขอข้าพเจ้าจงถึงความสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด คำแผ่เมตตาไปสู่ผู้อื่น สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ นิททุกขา อเวลา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขีอัตตานังปริหะรันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงถึงความสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเถิด คำแผ่เมตตาแบบทั่วไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหะรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ สำหรับธรรมะเรื่องการแผ่เมตตาให้ศัตรูคู่เวร ก็มีเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่มีส่วนร่วมในการรับฟังจนจบ และหากท่านเห็นว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์ ก็ขอให้ท่านได้โปรด กดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังอื่นๆ ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ